อ่ะโอเคครับทุกคนแล้วกลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนแล้ววันนี้ก็อยู่กันในเกม RFS Real Flight Simulator ครับทุกคน ซึ่ง อยู่กับช่วงสาระดีดี EP 3 ครับทุกคนแล้วก็ช่วงของ RFS นะครับทุกคนก็คือสาระดีดี EP 3 เนี่ยคือช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปไปนานเลย ก็คือช่วงของอันเนี้ย ช่วงของสาระดีๆก็คือสาระดีๆล่าสุดก็คือตอน TCAS เนาะทุกคนที่เป็นระบบใหม่ใน RFS ก็ตอนนี้ครับทุกคนกลับมาอยู่กันในช่วงสาระดีๆ EP 3 กันนะครับทุกคนก็ EP นี้เพิ่งมีแค่3 part เองทุกคนก็ และ part ในวันนี้ครับผมมาสอนการ landing ฉุกเฉินครับทุกคนก็คือแบบ มาให้ทุกคนตั้งสติตอนที่เกิดเหตุการณ์การ landing ฉุกเฉิน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับในเกม RFS ครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครที่ตั้ง ให้มัน random ฉุกเฉินเอาไว้เนาะก็คือตัวนี้ครับทุกคน วันนี้เราก็เลยจะมาสอนทุกคนครับ ทำขั้นตอนต่างๆ เพื่อความปลอดภัยนะครับในการที่เราจะต้องมีเหตุการณ์การ landing แบบฉุกเฉิน ที่รุนแรงจนถึงขั้นที่จะต้อง evacuate ครับทุกคนหรือว่าต้องการสไลด์อพยพนั่นเองครับทุกคนไปครับทุกคนเราไปเริ่ม flight กันเลย ผมสมมุติเอาง่ายๆเลย ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะ ต้อง landing เอ้ยเอา take off ก่อนดีกว่าอ่ะโอเค เราอยู่ที่รันเวย์แล้ว แล้วเรากำลังจะ take off แต่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินที่มันอาจจะมีอะไรขวางอยู่ หรือว่ามันมีเครื่องบินที่กำลังจะ landing ทำให้เราไม่สามารถ take off ได้ และเราต้องเบรกฉุกเฉินแล้วมันเกิดเหตุการณ์ที่แย่ๆขึ้น คือ แล้วเราจะทำไง อ่ะ วันนี้พาไปดูกันนะครับทุกคน โอเค ก็คือ ทำไมเครื่องบินไม่มีลายเออช่างมัน อ่ะโอเคครับทุกคน ก็คือ ปกติเนี่ยเราจะ take off เราจะใช้flap 2กว่าๆนะสำหรับ
Flap.
เครื่องบินลำนี้320โอเค เบรกนะครับผมเพื่อความปลอดภัยทุกคน ผมจะตั้งไว้เป็นเบรก max ตลอดนะครับทุกคน แล้วเราก็ปลดเบรก จากนั้น เราก็ค่อยๆเร่ง thrust ครับทุกคน ไปที่ประมาณ 80 ก่อน อันนี้ผมไม่รู้นะ เห็นบางช่องเขาบอกมา 80 ก่อน ให้เหมือนเครื่องยนต์มันได้warm สักพักนึงก่อน อันนี้แล้วแต่คนจะสะดวกสะดวกเลยครับทุกคน บางคนเร่งเต็ม100เลย แต่ว่าผมจะใช้ขั้นตอนประมาณนี้
80 Knots.
อ่ะ พอความเร็วเกิน100ละ โอเค ไป เร่งเต็ม100ครับ เรากำลังจะยกหัวขึ้น อ้าว เฮ้ย มีประตูขวาง
V1.
Thrust reverser ครับ ปลดสปอยเลอร์
Spoiler.
แล้วก็ปลดเบรก max เลยครับทุกคน จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน อ่ะโอเค ประมาณนี้ครับทุกคน แล้วถ้าเกิดว่ามันเบรกฉุกเฉินไม่ได้ เราจะทำไง evacuate ครับทุกคน หรือว่าแบบมันเบรกได้ก็จริง แต่ว่าเครื่องบินมันถลายอะไรแบบนี้ ขั้นตอนนี้อาจจะไม่ต้อง evacuate ก็ได้ครับทุกคน มันแล้วแต่เลยทุกคน อย่างเช่นล้อหน้าหัก หรือว่าอะไรแบบเนี้ย คือถ้าเกิดว่ามันเป็นเหตุจำเป็นเร่งด่วนแล้วก็ฉุกเฉินอะ evacuate ครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เหตุเร่งด่วนขนาดนั้น แต่ว่าเครื่องบินได้รับความเสียหาย อันนี้ก็ แยกกันไปอีกเคสอีกเคสหนึ่งครับทุกคน แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวสมมตินะ landing แล้วเบรกไม่อยู่ โอเคเดี๋ยว ผมขออนุญาตออกไปทำลายเครื่องก่อน โอเค ลายที่เราจะใช้ อะไรดี การบินไทย โอเคครับทุกคน อ่ะ สมมติว่าเครื่องกำลังจะ land แล้วกัน เราจะใช้สภาพอากาศที่มีฝนตกโคตรหนักครับทุกคน โอเค ตอนนี้ที่ประเทศไทยก็ไม่มีฝนตก โอเค แต่เราจะทำให้มันมีฝนตกครับ เราขอทำให้มันเป็นแบบ landing สั้นๆนะทุกคน ก็เราตั้งเหตุฉุกเฉินเอาไว้เยอะเลยครับทุกคน ถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์นั้นจริงๆ น่าจะความเครียดน่าจะพุ่งปี๊ด โอเค พายุนะครับ ฝนฟ้าคะนอง รุนแรงโคตรๆ เดี๋ยวผมขอตั้ง turbulence ก่อนครับทุกคน โอเค ไป โอเค สภาพอากาศนะครับ ห่วยแตกขั้นสุดครับทุกคน ไม่เต็มใจต่อการลงจอดขั้นสุด โอเคครับทุกคน แล้วเราจะบินฝ่าสภาพอากาศอันแสนมหาโหดไปพร้อมกันครับทุกคน ต่อมานะครับ เดี๋ยว โอเค ไฟเปิดเรียบร้อย TCAS โอเค ที่ปัดน้ำฝน บางครั้ง เดี๋ยว โอ้โห มองไม่เห็นสนามบิน เดี๋ยว
Flaps.
เดี๋ยว
Flaps.
flap 2พอ โอ้โห มองไม่เห็นสนามบินทุกคน อ๋อ นั่น เจอแล้ว เจอแล้ว
Reduce speed to versus low.
เจอ
Spoilers.
โอ้โห ล้อ กลางไม่ได้
Reduce speed to versus low.
go around go around
Spoilers.
โอ้โห wind shear อีก อ่ะ โอ้โหฝนลูกใหญ่ โอ้โห อ๋ออ๋ออ๋อ
Wind shear, wind shear, wind shear.
โอ้โห wind shear อ๋ออ๋ออ๋อระเบิดอีกเอาจะตุ้มอีกจะตุ้มอีกเอาเอาเอาโดนนกชนทุกคน เครื่องยนต์ผมจะตุ้มเดี๋ยว ไปอีกรันเวย์หนึ่ง โอ้ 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 my god โอ้ โห โว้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  ควบคุมยากมากโคตรโคตร โอ้โหผมไปตั้งบ้าอะไรเอาไว้เนี่ย อ๋อมันมีนกพุ่งชนตอนนั้น นกมันก็เลยเข้าเครื่องครับทุกคน แต่บางลำอ่ะเขาสับนกละเอียดเลยนะทุกคน เอามา เดี๋ยวเอาใหม่นะครับทุกคน stop เดี๋ยวตั้ง turbulence กัน stop หมอกหนาๆเต็มร้อย แบบนี้มันก็มองอะไรไม่เห็น ช่างมัน dome light สักสอง cabin light D1 เฮ้ย คือมันร้องแบบเนี้ยมันทำให้นักบินสับสนมากเลยนะทุกคน อันนี้คือเสียงเตือนที่ทำให้นักบินสับสนที่สุดครับทุกคน ไอ้ pull up pull up เนี่ย คือเราจะต้องดูเรื่องของความสูงด้วย ในการที่เราจะมาลงจอดเถื่อนๆแบบนี้ทุกคน เครื่องยนต์ผมเป็นไรอีก ดับไปแล้วตัวหนึ่งเอาเฮ้ย เอาสาร์ทดิ โอ้ AS ปล่อย engine หนึ่ง โอ้โห โหดมากอันตรายโหดโหด เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ลงก่อน อ๋อมันไม่มีน้ำมันไปจ่ายทุกคน อ๋อปล่อยน้ำมันฉุกเฉินปล่อยน้ำมัน ปล่อยน้ำมันออก มันต้องดำน้ำมันออกครับทุกคน สมดุลมันไม่ไอ้นี่โอ้โหโอ้ย คือมันไม่มีสมดุลไง โอ้ยตาย เอาตาย ตาย บึ้มคู่ โอ้โห โอ้โห รอดไม่รอดวะเนี่ย โอ้โห มาดับไปตัวหนึ่งแล้วยังมา โอ้โห มันจะไปรอดได้ไงวะเนี่ยแบบเนี้ย โอ้โห ใครมันจะทำให้มันรอด โอ้โห อ่ะ ตูม คือผมอยากได้แค่พายุครับประเด็น เอาแค่พายุเถอะ turbulence หนักๆ อ่ะ แค่นี้พอ แต่มันก็จะดูไม่ไอเนี้ยดิทุกคน เอาไงดี ฝนอ่อนๆ แรงลม หนาๆ โอเค MGI เลี้ยงกำลังเครื่องยนต์เอาไว้ อ่อนๆนะครับทุกคน
Reduce speed versus low.
โอ้
Spoilers. Flaps, flaps. Reduce speed low.
เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว
Gear down.
เฮ้ย เอาเครื่องยนต์ เอา มันอะไรของมันวะเนี่ยแต่ละอย่าง เอาแล้วเครื่องยนต์อ่ะ เอาติดเร็วดิ เอา อุ้ยไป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  start on เร็ว on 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 เร็วดิวะ เอาไม่ติดอีกบ้าปะเนี่ย แล้วไอ engine หนึ่งมันเป็นอะไรของมัน เร็วๆอ่ะดำเดี๋ยวผมถ่ายน้ำมันก่อน เอาไปไป
Gear up.
เกียร์ on ไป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 อีสาระ on เอ้ยไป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 เดี๋ยวผมดำน้ำมัน โอ้โหลงจอดเถื่อน อ๋อน้ำมันส่วนเกินไปเลยไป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  เดี๋ยวโอเค20แค่นี้พอ แค่นี้พอ ให้มันไปลอดถึงสนามบินอะ โอ้โหน้ำมันถังซ้ายมีปัญหา โอเคทำให้เครื่องมันเบาๆก่อน โอเค อ่ะ และนี่เกียร์ wind shear อีกโอ้โห ชีวิตเจอแต่อะไรวะเนี่ย โอเคดำน้ำมันฉุกเฉิน น้ำมันส่วนเกินออกไปก่อน โอ้โห wind shear ยังไงก็ต้อง land แล้วครับกัปตันตอนนี้ไม่ได้แล้วครับต้อง land แล้ว เราจะมากลัว wind shear ไม่ได้นะครับ โอ้โหอึ๊บ อึ๊บ เฮ้ยอย่าให้มันถลายออก โอเค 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 แล้วแบบนี้ครับทุกคนก็สั่ง evacuate <laughs> อย่างแรกเลยครับทุกคนตอนที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอะสติครับทุกคน สติอะครับ ดีที่สุดทุกคน อ่ะโอเคครับทุกคน อันนี้คือภาพเหตุการณ์ครับทุกคนตอนที่เกิดเหตุการณ์เมื่อกี้
Wind shear, wind shear, wind shear. Wind shear, wind shear, wind.
ผมเนี่ยก็ตัดสินใจกางล้อออกมาครับทุกคน
Too low.
ตอนนี้
Terrain. Too low. Gear.
Wind shear, wind shear.
อ้าวแต่ล้อก็ไม่กางครับทุกคน ล้อกางไม่สุดทุกคน ทีนี้ครับก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ครับทุกคน แล้วเราก็นี่พอถึงตรงนี้เราก็ต้อง land แล้วครับทุกคน
Wind shear.
เครื่องก็แจ้งเตือน wind shear ตลอดครับทุกคน แต่ wind shear ไม่สนใจครับต้อง land แล้วเครื่องก็ค่อยๆ land ไปแบบที่ไม่ค่อยจะนุ่มนวลสักเท่าไหร่ ถึงสถานการณ์ตอนนั้นใครเขาจะ land นุ่มนวลกันได้ครับทุกคน
Wind shear, wind shear, wind shear.
เลยไอ้ตรงทับไปด้วย อ่ะแล้วเครื่องยนต์ครับก็ครูดไปเต็มๆอ่ะโอเคครับทุกคนถ้าชอบคลิปในวันนี้ครับทุกคนก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอใหม่ครับทุกคนบ๊ายบาย